สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ท็อปนะครับจะเป็น rank Grand แต่งตัวสายเติมไปสุ่มทีมแบกแรง สี่ วี สี่ นั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะก็จะไปแบกแรง สี่ วี สี่ เช่นเคยนะครับทุกคนซึ่งนะครับผมในตอนนี้นะครับรหัสพี่ท็อปก็ยังไม่ได้กู้คืนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแต่ผมก็สามารถเข้าได้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมก็เข้าได้ดึกๆนั่นเองนะครับทุกคนก็เลยได้มาอัดคลิปให้รับชมกันนะครับและก็ครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ท็อปก็ไปแบกแรงเช่นเคยก็ตามที่บอกนะครับผมแต่งตัวแบบนี้ไปเลยสายเติมตึงๆนะครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็อยู่แรงแกนเช่นเคยนะครับทุกคนแต้มก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับเลขสวยเลยนะครับทุกคนและก็ครับผมตอนนี้อันดับแรงแกนก็อยู่ที่อันดับ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ ของประเทศนะครับและก็ครับผมตอนนี้ก็ยังใช้ชื่อเดอะขูนนะคะอยู่นะครับทุกคนก็ตามนี้เนาะและก็ครับผมสำหรับ อี พี นี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับก็จะเป็นทรงผมบาวัน และก็หน้ากากไฟ และก็จะเป็นในส่วนของก้ามทองครับและก็จะเป็นกางเกงสีขาวนั่นเองและก็จะเป็นรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับทุกคนก็แต่งตัวไปตึงๆแบบนี้เลยก็นะครับทุกคนสำหรับในตอนนี้นะน้องๆหลายคนก็สงสัยใช่ไหมว่าพี่ท็อปเข้ารหัสได้ไงโดนแฮ็กไปก็คือเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือนะครับตอนนี้ก็คือผมกับคนแฮ็กเนี่ย สลับกันเปลี่ยนรหัสกันทั้งวี่ทั้งวันนะครับทุกคนคือแก้ไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องทนทนไปก่อนนะครับผมแต่คือบอกได้คำเดียวนะไม่ได้จัดฉากอะไรทั้งสิ้นกูโดนแฮ็กจริงนะฮะบอกเลยว่าโดนแฮ็กจริงๆนะครับทุกคนโอเคแล้วก็ครับผมสำหรับท่าทางใน อี พี นี้ก็มีตามนี้นะครับก็ท่าปักธงเช่นเคยและก็จะเป็นนี่เลย เอ็ม พี สี่สิบ และก็นี่นะครับผมกอซ่าและก็นี่ปืนอะไรก็ไม่รู้นะ Kingfisher หรือเปล่าน่าจะใช่และก็ครับนี่ลูกซองมังกร และก็จะเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ครับและก็นี่ เอ็ม พี ไฟว์ และก็ครับผมจะเป็นในส่วนของนี่ลูกซองเช่นเคยก็เป็นปืนที่หล่อเท่สำหรับผมมากๆนะปืนนี้และก็ครับนี่จะเป็น อะไรเนี่ย เอ็ม พี ไฟว์ ป่ะ และก็ครับผมอันนี้ก็เป็นฟาร์มาสและก็เป็นท่าหมัดนะครับทุกคนแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่า เอ็ม สี่ มังกรนั่นเองนะครับทุกคนก็เอาของไปตามนี้นะครับผมก็ถ้าสมมุตินะเล่นๆอยู่โดนเข้าซ้อนอันนี้ก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเช่นกันนะครับทุกคนโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเรานะครับผมไปสุ่มทีมแบกแรงกันต่อดีกว่านะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปสุ่มทีมแบกแรงกัน ปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้ครับก็มาอยู่ในเกมกันแล้วก่อนอื่นปักธง X Team ไปหนึ่งทีแล้วก็ซื้อปืนก่อนแล้วกันไปซื้อ จี สิบแปด ไปดีกว่านะครับทุกคนยิงรัวๆยิงรัวๆอาจารย์เอ๋สวัสดีครับเฮ้ยโอ้โหท่าโดดผมโคตรเท่ ด้านบนไม่มีใครเลยว่ะ โอ้โหโดนเก็บไอ้นี่หมดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงตีนได้ยินเสียงตีน อยู่ตรงไหนให้อยู่ด้านบนหรือเปล่า นั่นไง เอาดาวแล้วเหรอ หัวโยกจ้า เฮ้ยน้องไปไหนละน้อง เอา ไปหวันเฉย อีกตัวอยู่ไหนจ้า อีกตัวอยู่ฝั่งนี้เฉย เก็บสี่ตึงๆหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ดิเก็บสามนะฮะเก็บสามเก็บสามเพราะว่าเพื่อนเราได้ไปตัวหนึ่งไงตัวแรกนะครับผม แหมเรามันของแท้นะฮะของแท้ แอคหน่อยแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกันแอคหน่อยละกันอันนี้แอคแอคแอคฮะแอคฮะ เฮ้ยมีใครมีปักธงหรือเปล่าในทีมนี้แบบปักธงคงปักธงแคนอะไรเงี้ยเฮ้ยน้องสาวสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสาวสวัสดีครับน้องสาวเขาชื่ออะไรอ่ะเบอร์สองเบบี้บลู bye bye baby blue ไปทุกคนเฮ้ยลืมซื้อเกาะชิบหายแล้วไงอ้าวไม่ทันฮะ เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาไหม เอากับพี่ไหมน้อง ดาวสามตึงๆ เก็บสี่ตึงๆเก็บสี่ตึงๆครับน้อง เก็บสี่ตึงๆครับน้อง เฮ้ยไอเราเนี่ยมันตึงจริงๆเลยว่ะ เฮ้ยไม่ไหวว่ะไม่ไหว มันมีตึงกว่านี้อีกไหมแบบมีแบบ อะไรที่มันตึงกว่านี้อีกไหมมีไหมมีไหม ผมอยากเจออยากเจออยากแบบอยากได้อยากโดนอ่ะเออ ไม่ไหวแล้วเอ้ยปืนอะไรอ่ะ เอ้ย เอ เอ็น เก้าสี่เอาให้คนอื่นเลยผมไม่ใช้ผมใช้แค่ เอ เค กระบอกเดียวก็เอาเรื่องแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้คือแบบเปิดมาผมก็เจ็ดคิวแล้วอ่ะวินที่สองเองนะ
Nope.
สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ย เอาเปล่าน้องเอาเปล่าเฮ้ยหนูเอาเปล่า เอาเปล่าจ้าเอาเปล่าจ้าเอาชิบหายละทีมทีมกู <laughs> โหนไปตาย อะไรกันครับเนี่ย เอ้ยวิ่ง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 เสีย skill นะน้องเสีย skill นะน้อง ผมว่ามันมีตัวอ้อมหลังผมมาแน่เลย ขอยืนแบบดมๆมองๆนั่นไงนั่นไงผมเจอแล้วผมเจอแล้วครับน้อง เอาไง ตายนะน้องตายนะน้องเออสวยงามอ่ะสวยงาม สวยงามครับผมบอกเลยทีมเรามันก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยหนูเอาเปล่าเอาเปล่าน้องอาจารย์เอตัวเอง อาจารย์เอตัวเอง ไปหวันนะน้อง เมื่อกี้มันมีแถวนี้อีกตัวหนึ่งเอ้าทีมเราอย่างตึงบอกเลยทีมเราอย่างตึงโอ้ยของแท้ ที่ทีมผมนี่มันตึงจริงๆเลยวะเอ้าไอวอลผมตันซะแล้วนะฮะ เฮ้ย ไม่ไหวเลยซื้อที่ชุบตัวเองหน่อยแล้วกันมีที่ชุบขายด้วย เฮ้ยลูกซองลูกซองเอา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 ไอ้นมไอ้นมลูกซองมาลูกซองมา เฮ้ยน้องสาวเขาอุตส่าห์ทิ้งให้ข้าไอ้หนุ่ม ไอ้นม ผมน่าเปิดไมค์ด่ามันแน่ตัวนี้นี่ เอ้ยอยากเปิดไมค์ด่าคนมานานแล้วผมเป็นเอ่อคนดีมานานแล้วผมอยากเป็นคนชั่วมั่ง จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ สวัสดีจ้า เอามันอยู่ไหนกันวะ ด่านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะก็เลยแบบว่า มันไม่ค่อยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมเจอแล้ว ตายนะน้องตายนะน้องตายนะน้องตายได้ได้ทุยอะไรวะเนี่ยโอ้โหพูดอะไรพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ตายนะน้องบอกเลยตายนะตายได้นะ ตายนะบอกเลยตายได้นะน้อง เฮ้ยมันคานลงไปชุบกันว่ะมันคานลงไปชุบกันว่ะโอ้ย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 เชื่อเราปะเนี่ย แล้วใครมันยิงผมวะ อ๋อผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เอาทีมเราก็เก็บหมดสิครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันอยู่ตรงนั้นไอ้หนุ่ม นั่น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 หลังไอ้วอหลังไอ้วอหนุ่มหนุ่มมันอยู่หลังไอ้วอหรือเปล่าเอาไม่อยู่นี่หว่าแล้วมันไปไหนวะ เอาเอา อะไรอะตายวงเฉยอะไรเกมนี้มัน easy เกินนะทุกคนโอ้ผมรับไม่ได้ว่ะ มันง่ายเกินอ่ะ มันแบบมันแบบโอ้โคตร so easy เลยว่ะ เฮ้ยเราต้องไปต่ออีกเกมแล้วผมได้ เอ็ม วี พี อีกแล้วว่ะมันไม่มีใครแบบมาแย่ง เอ็ม วี พี ผมได้เลยเนี่ย เฮ้ยท้อนะเนี่ย เฮ้ยเก้า kill เองเหรอเกมแรกเนี่ยผมอยากได้แบบ สักแบบ สิบเท่าไหร่สิบหก kill อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ว่ะ เราแบบโดนเพื่อนล้านเงี้ยเออโดนเพื่อนล้านนะครับโอ้เศร้าเศร้าเศร้าไปทุกคนเดี๋ยวเราไปอีกเกมหนึ่งดีกว่านะครับผมเกมที่สองจะเป็นยังไงไปไปดูกันครับทุกคน let's go โอเคทุกคนก็มาต่อกันเกมที่สองซื้อปืนเฮ้ยไม่ซื้อดีกว่านะครับผมเพราะว่าปืนที่ซื้ออยู่มันก็เหมือนกันนะไปทุกคน let's go ไปเซิร์งฝั่งนู้นกันต่อไปเซิร์งกันต่อไปเซิร์งกันต่อ ผมชอบผมชอบ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
Nope.
เอาได้ assist เฉยเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับรูปหล่อ ตายเด้อตายเด้อรูปหล่อ ตายเด้อรูปหล่อ แล้วคือแบบผมยืนวัดด้วยไงประเด็นน่ะ เอาชิบหายแล้วกูล่วงล่วงเฉย โอ้โหแม่มันอุตส่าห์ดาวแล้วนะครับทุกคน มาพี่มาแล้วน้อง สวัสดีครับน้องเอ้าไปไหนอีกตัวหนึ่งเอ้าอยู่นู่นเฉย อะไรอ่ะ อะไรของมันวะเนี่ย เอ้ายังวะ ทีมเอ้ายังวะทีม เออมันต้องงี้ดิ ผมงงว่ะทำไมมันยิงกันไม่ตายวะปักธงใส่หน้ามันหนึ่งทีแล้วกัน เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เกมนี้ได้อยู่นะ ก็หวังว่าจะไม่เจอทีมแปลกๆอีกนะฮะ แล้วก็ซื้ออะไรดีไอวอลสักเม็ดหนึ่งแล้วกันแล้วก็เกาะสองนะไปทุกคน let's go let's go แล้วคือผมไปได้หมวกสองมาตอนไหนวะเนี่ย อ่ะซื้ออัพหมวกหน่อยละกัน ไปทุกคน วิ่งครับผมวิ่งวิ่งวิ่งเกมนี้มันจะเดือดเหมือนเกมแรกครับเปล่า ตายเด้อพี่น้องตายเด้อพี่น้อง เอาบอเอาบอ เว้ย ไปหวันละหนึ่ง เอาบอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถือว่ายิงแรงอยู่นะช็อตเมื่อกี้ยิงแรงอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับผมทีมเราโหดอยู่นะมันเล่นปืนอะไรวะเนี่ย โคตรแรงปืนบ้าอะไรแบบโคตรแรงอ่ะ ไปหวันครับน้องไปหวันครับน้องนี่ปักธงแอคไปหนึ่งดอก ของแท้ว่ะ เฮ้ยของแท้บอกเลย อี พี นี้เราเจอทีมแบบทีมในอุดมคตินะครับทุกคน แม่แต่ไอ้สอง อี พี ก่อนหน้ามันเจอแต่ทีมแปลกๆนะเฮ้ยแต่ตอนนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวตกใจนี่ว่าโดนเข้าซ้อนผมกดผิดนะครับทุกคน แหมแต่ว่าตอนนี้แบบก็ยังไม่เจอแบบว่าไม่ใช่ไม่เจอดิก็ยังแบบไม่โดนเข้าซ้อนนะตอนนี้นะ
Nope.
ก็ถือว่าได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ ซื้ออัพก่อนหน่อยอัพก่อนหน่อย ไป let's go let's go เดี๋ยวตังสามร้อยซื้ออะไรดีนะ ซื้ออะไรไม่ได้นะครับทุกคน แม่ ตังใน Free Fire นี่แพงเหมือน ของในชีวิตจริงซะเหลือเกิน ไปวันสอง ชุบเพื่อนเปล่า ชุบเพื่อนไหม ชุบเพื่อนไหมน้อง มันขึ้นยังไงวะเนี่ย มันขึ้นยังไงล่ะเนี่ยชั้นสองเนี่ยมันขึ้นยังไงเนี่ย เอามันอยู่ด้านหน้าผมนี่หว่า ไปหวันครับน้องไปหวันครับน้องของแท้ กลัวของจริงกลัวของแท้ อ๋อของแท้อยู่แล้วผมเนี่ย ไม่ธรรมดาบอกเลยไม่ธรรมดา เฮ้ยมัน easy เกินอ่ะทุกคนแต่ละเกมแบบที่มันลงมาเล่นเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวเลยเฮ้ยสกาว่ะสกาเฮ้ยอัพสกาเวลสามหน่อยละกันมีตังพันแปดพอดีเลย พอดีเลยได้สกาเวลสามตึงๆไปครับน้องเฮ้ยทีมทีมตามพี่มาน้องเดี๋ยวพี่นำทีมเองครับ
มีมี
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผม สี่ศูนย์นะเปล่าจะสี่ศูนย์อีกเกมหรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่นะได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องเอ้ย หัวโยกหนึ่งว่ะ เอาบ่ เอาบ่ อะไรอ่ะมันโอ้ยทุกคนมันง่ายเกินนะ เฮ้ยเกมสามยังได้นะครับเนี่ยเกมสามยังได้นะครับเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยทำไม Free Fire มันแบบ มันเออมันมันโอ้โหมัน โอ้โหพูดพูดยากว่ะทุกคนพูดยากอ่ะเบิร์ดคำซิวาอ่ะโอ้โหหรือว่าผมเก่งเกินที่จะเล่น Free Fire วะ อะไรวะเนี่ย เอ็ม วี พี อีกแล้วอะ เอ็ม วี พี อีกแล้วแล้วแบบยิงหัวรัวๆยิงหัวทุกตัว เฮ้ยผมท้อว่า เศร้านะครับทุกคนแม่โดนแฮกรหัสไม่พอกูต้องมาเศร้ากับอะไรอย่างนี้อีกเหรอ เออให้มันแฮกไปดีไหมทุกคนรหัสเนี่ยผมไม่อยากเล่นเลยเนี่ยโอ้ยท้อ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 โอเคทุกคนช่างมันแล้วกันก็เดี๋ยวไว้อัปเดตอ่าที่โดนแฮกรหัสทุยรหัสอะไรรหัสละกันนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะสำหรับรหัสนี้ก็ยังโดนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะครับทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ท็อปด้วยแล้วก็นะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็สำหรับคลิปหน้านะครับอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็สามารถบอกพี่ท็อปได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว